กับการถ่ายทอดสดคู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรอันวา สวิมลรัตน์นะครับเจอกับเสือภูเขาเพชรชมพูในน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์
กระหึ่มสู้กันเลยครับ ในเวทีก็เสียงเชียร์กระหึ่มถีบ ซ้ายขวาคืน เสือภูเขาโดนโดนแข้ง เอาละครับซ้ายทีหนึ่งขวาชักจะวืดก็อ้าววีลื่นเนี่ยเสียจังหวะครับกรรมการสับต่อเลยไม่เสียจังหวะ
มาจังหวะที่เพชรอันวานะครับลื่นเอาแม่เสือภูเขาต้องได้ทีหน่อยดอกนี้แล้วตีแม่ขึ้นมาตีเข่าขวานะครับนี่เป็นเวทีขวัญใจมวยรองเอากดลงมานะครับเสือภูเขาสู้หน่อยครับปัดเข้าไปลุกเข้าไปกรรมการแงะออกมาก่อนครับ
อ่ะตีไม่ได้ครับยังตีไม่ได้ครับ เสียงเฮนั้นรออยู่แล้วครับ บรรยากาศในสนามเวลานี้อึ้งไม่หมดแล้วนะครับคือลมยังไม่สงบแล้วครับตามต่อแข้งขวาศอกขวาครับทางด้านของเพชรอันวามาแล้วครับฉายเป็นชุด อ่าแต่ว่าต้องระวังจังหวะสวนของทางด้านของ คู่ต่อสู้ด้วยนะครับเสือภูเขาแล้วครับ
เอาละครับเสือภูเขาขยับเร็ว เชิงมวยเป็นรองครับแต่ว่ากระดูกดีแข้งขวามาเอากอบมา ตีเอาละครับ แม่ศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์นะครับ แฟนๆอย่าลืมคำนี้นะครับ พลิกอุตลุดไปหมดครับตอนนี้ถึงแม้ว่าจังหวะนี้เพชรอันวาจะดูได้เปรียบครับในสายตาแฟนมวยแต่ดูกันยาวๆครับเสือภูเขาไม่ท้อครับ
อื
มาดูจังหวะกระชากนะครับล็อกใน
ม อืมนะครับ
น้ำเงิน
โอ้โหนะครับขวัญและก็กำลังใจนะครับให้กับทางด้านของ
อาชีพน้ำเงินหนึ่งแสน
เสือภูเขาแล้วครับอ้าวเดี๋ยวดูนะครับว่าจะทำได้หรือไม่ได้น่าสนใจครับ โอ้โหอัดฉีดก้อนใหญ่ๆครับ ให้กับทางด้านของเสือภูเขากับการกลับมาไฟแรกของเขา ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศสนามกีฬาทุปะเตมีดอนเมืองแห่งนี้เอาละครับหนีไม่หนีถอยไม่ถอยครับทางด้านของเพชรอันวาครับคุณเมื่อกี้
มาเกมกำลังสนุกเลยทีเดียวครับเอามาดูไปเสียงเพลงเข้ามานะครับโอ้โยโยโยกโยกตี มาตีซ้ายโอ้โห เหน็บถึงขั้วหัวใจครับ
เอาละครับขยับเดินเร็วขึ้น ซ้ายโอ้ยซ้ายหน้าสวยครับถีบซ้ายยันไปอีก เอาเด้งเด้งได้ไหมเด้งเด้งเด้งแหม เด้งหรือร่อนดีคุณเบกกี้เมรอนนี่
เมลอน แหมเมลอนนะครับ
อ่าตี
อ่าดี แต่ถ้าลูกเสียแม็กแกนดีนี่เขาเรียกอ่าเขาเรียกอะไรเลมอนเลมอนอ่าลูกลูกสาวคนเล็กเลมอนอันนี้เลมอน
อืม อ่า มาแล้วครับอุรชารามันทองอูนะครับ แยกออกมาขยับเดินต่อครับ มวยขวาแข้งหน้าดีครับทางด้านของเพชรอันวาแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะออกมากออกน้อยนะครับแล้วก็วงในเนี่ยครับเครื่องหมายการค้าแล้วครับของเสือภูเขาพยายามจะท้าดวลชวนทะเลาะที่วงในครับตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาครับ
แต่ว่าความพยายามนั้น ยังไม่หมดไปนะครับถึงแม้ว่าจะโดนถีบซ้ายยันไว้อีก มัดขวา แม่พอออกหมัดมาทีหนึ่งแฟนๆก็เออเออ ครั้งฮือครับหมัดขวามัด นี่ครับเอาหมัดหนึ่งสองสามสี่เอา
เอาเออ มาดูครับ
เอาช่วยคุณตะกี้ไปไง
เอา เอาโดนเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับแบบถ้าพลาดหล่นลงไปนี่อะไรจะเกิดขึ้น
โอ้ย
อืมนั่นแหละครับเสียวไส้นะครับหัวใจจะวายนะครับถอดหัววิ่งอย่างนี้ครับทางด้านของเพชรอันวาครับเอาละครับคว้าคอล็อกแขนเอาไว้ครับอ่า มา ตามต่อครับว่าเป็นยังไงครับทางด้านเพชรอันวาดูนะครับแข้งซ้ายหน้า อ่าดูนะครับเวลาแกบล็อกครับทางด้านเพชรอันวาต้องบอกว่าเนี่ยครับยังบล็อกได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
นั่นคือสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ กระดูกก็ยังน้อยอยู่นะครับแต่ว่าแหมอนาคตสดใสครับ โอ้โหเตะซ้ายยัดเข้าไปที่ต้นแขนนี่ แทบจะเลิกเลยครับ
วีรพงษ์แก้วจันทร์แล้วก็คะแนนใบสุดท้ายที่กรรมการคริสสัญญาเดชครับ รวมคะแนนแล้วก็ชูมือกับทางด้านของเพชรอันวาสวิมลรัตน์ หรือว่าสลิเดียครับ